และสุดท้ายจะต้องประกาศสงครามกับบรรดาผู้ที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงสร้าง เพียงอย่างเดียวแต่พวกเขา หลงในเรื่องของการอะไรการไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือตัวอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะให้เรานั้นศึกษาอย่างถ่องแท้ ในประเด็น ที่เจ็ด อยู่ในหนังสือชัรฮุนอะกีดะห์อัตฏอฮาวียะห์ของท่านอิบนุอาบินอิสอันฮานะฟีเล่มที่หนึ่งหน้าที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดและก็ในหนังสือเตาฮีดุรรูบูบียะห์ของท่านฮะมัดหน้าที่สิบสี่และก็หน้าที่สิบห้านี่คือแหล่งอ้างอิงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงสาระประเด็นในการให้เอกภาพในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์